รู้สึกว่าแป้งน้อยไปไหม
ได้ครับได้อยู่ ปอแก้วขนมไข่สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้แล้วก็ย้อนหลังนะครับผม ขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมใครกดแชร์ขอให้ได้เงินล้านไวๆ <laughs> ใครที่ดูก็ขอให้ได้เงินล้านไวๆใครที่กดแชร์ขอให้ได้สิบล้านนะครับ นี่ วันนี้เราเดินทางมาสอนที่จังหวัดพัทลุงนะครับอำเภอปากพยูนนะครับผม อันนี้ให้ดู ขนมก่อนนะครับอันนี้เป็นฝีมือของ กะเยาะนะครับผมนี่อันนี้เป็นน่าจะเต็มนะเนี่ยดูสิ <laughs> กะยะก็กะเยาะก็ทำขายอยู่ที่ ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ตัวอำเภอใช่ไหมครับ
ค่ะในหมู่บ้านค่ะ
ในหมู่บ้านนะครับผมหมู่บ้านอะไรนะครับจ้าหมู่บ้าน
บ้านบางม่วงจ้ะ
หมู่บ้าน
บางม่วง
บางมวงนะครับผมนี่หมู่บ้านบางมวง
ขายหน้าร้านกายกการค้าจ้ะ
ครับ ครับผมหมู่บ้านบางมวงนะครับผมก็ คนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องมาซื้อที่นี่แหละเพราะ <laughs> เพราะเพราะบ้านก้านี่เป็นเพราะบ้านก้านี่เป็นบ้านที่แบบว่าขายของชำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็คนก็มาซื้อที่นี่อยู่แล้วนะครับ ก็ ใครแต่ว่าใครที่อยู่ใกล้ๆเนาะ ใครที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี้นะครับผม ใครที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี้ก็เชิญได้เลยนะครับอยากอยากกินขนมไข่ นะครับผมก็เชิญมาแวะได้เลยนะครับผม นี่ คือ เตาแรกเนี่ยอาจารย์หยอดไปแล้วนะอันนี้ไอ้หม้อแรกที่ทำเนี่ยอาจารย์หยอดไปแล้วนะครับอันนี้เป็นหม้อที่สองนะครับก็จะเป็น ไก่ยอดเป็นคนหยอดนะครับหม้อนี้ ทำสวยนะเนี่ย ทำสวยมากทำสวยมากนะครับ คือ ต้องบอกเลยว่า จ้านี่มีความมั่นใจมากนะครับในในเพจปอแก้วขนมไข่นะครับบอกว่าฉันอะไรนะฉันต้องเรียนเจ้านี้เท่านั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> อะไรทำให้ตัดสินใจที่ที่แบบว่าอยากจะเรียนเพราะว่าดูมาหลายที่ครับจ๊ะ
ค่ะดูอะไรที่เพจนี้น่าเชื่อถือค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างจ๊ะน่าเชื่อถือยังไงครับ
เอ่อก็ติดตามดูหลายช่องทางแล้วอะ
<laughs> ครับอืม
มั่นใจจ้ะ
แสดงว่าเพจนี้มีทุกช่องทางให้ติดตามว่างั้น
ค่ะยูทูบค่ะ TikTok มี
ก็เลยมั่นใจใช่ไหมครับ อืมเพราะว่าที่ถามอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับอ่าเพราะว่าคนที่เขากำลังจะตัดสินใจอยู่ เนาะ
ค่ะ
เขาจะได้มีความมั่นใจนะครับว่าเออ
ค่ะ จริงไหมดีไหม
ทำไมถึงอ่าใช่ทำไมถึงมีความมั่นใจที่จะเรียนในปอแก้วขนมไข่อะไรเงี้ยเพราะว่าจ้าก็ดูมาหลายเพจ
ค่ะ
ไม่หนำซ้ำจ้าบอกว่า อะไรนะ เคยเคยเคยเรียนหลักร้อยมาแล้ว แต่มันมันเป็นยังไงครับ
ค่ะไม่ไม่ไม่ได้เรียนโอนตังไปได้แต่ไม่มั่นใจค่ะ
อืมไม่มั่นใจใช่ไหมครับ คือแน่นอนแหละเพราะว่าอ่ามันคืออย่างของเราเนี่ยอย่างปอแก้วขนมไข่เราสอนมาสิบปีแล้วเนาะเป็นสิบปีแล้วก็ อ่าเราเริ่มจากการขายก่อน ไม่ได้เริ่มจากการสอน จนคนมาขอเรียน <laughs> คนมาขอเรียนแล้วก็เราก็เลยสอนอะไรเงี้ยนะครับ ผมจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับผมก็ แล้ววันนี้รสชาติเป็นไงบ้างครับจ๊ะ
ค่ะอร่อยค่ะนิ่ม
อร่อยนิ่มใช่ไหมครับ
ละลายในปากเลยค่ะ
อ่ากล้าบอกว่าไม่เคยกิน
ค่ะ
อ่าแบบนี้มาก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยนะครับ แบบว่ารสชาติแบบนี้หาไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่มีแบบนี้
<laughs> ไม่มีต้องที่นี่เท่านั้น
ค่ะ
อ่าปอแก้วขนมไข่เลย แต่ถ้าใครอยู่พัทลุงอยู่ใกล้ๆกับ
อำเภอปากพยูนค่ะ
ปากอำเภอปากพยูนก็มาที่หมู่บ้านบาง
มัวค่ะ
ม่วงได้บางม่วงได้นะครับ ผมมากินมีอยู่ร้านเดียวนะครับ ร้านอ่า
อายการค้าค่ะ
อ่าไก่ย่อการค้ามีอยู่ร้านเดียวมาได้เลยนะครับ มาที่นี่ได้เลยนะครับ ผมก็ได้กินแน่นอน <laughs> เปิดทั้งวัน
ทั้งวันค่ะ
เปิดทั้งวันนะครับผมเปิดทั้งวัน
จ้าแถวนี้มีร้านอาหารกลางคืนบ้างไหม
อืม
กลางคืน
เปิดทั้งวันเลยนะครับผม
เอาเดี๋ยวไลฟ์สดกันไหม
สุดยอดมากๆนะครับนี่เห็นไหมครับ อ่า
นี่มาดูตรงนี้เลยค่ะ สวยมากเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ดูฝีมือ
นี่
นี่อันนี้เป็น ฝีมือของไก่เยาะนะครับ ผมนี่สวยมากเห็นไหมท่านผู้ชม ใส่กล่องอย่างดีเลยนะครับผม
มดเริ่มมาแล้วค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดู กะหยอดก่อนนะครับผม
บายบายมั่งล่ะ
ยังยังไม่ไม่บายยังไม่เห็นหน้านะครับ
ยังไม่บายบาย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีครับขยับเข้ามาใกล้หน่อยนะเพราะว่าเสียงมันไม่ค่อยได้ยินเนาะไม่ได้ใส่ไมค์ไม่ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะครับไม่ได้เอาไมค์มาด้วย
ได้
เสียงอาจจะแบบว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะอาจารย์ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะครับผม แต่ก็คืออยากจะบอกทุกท่านนะครับว่า confirm เลยว่าความอร่อยเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอน จะอายุเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบสามค่ะ
เกิดมาห้าสิบสามปียังไม่เคยกินขนมไข่แบบนี้ <laughs> ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเกิดมาห้าสิบสามปียังไม่เคยกินขนมไข่แบบนี้แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะจ้าเขา ทำอาหารนะครับทำทำค้าขาย
ค้าขาย ข้าวหมกข้าวมันไก่ทอดค่ะ
ทำข้าวหมกข้าวมันไก่ทอดแล้วก็ทำมาหลายที่ด้วยอยู่ทั้งภูเก็ต
ค่ะภูเก็ตกรุงเทพหาดใหญ่
กรุงเทพหาดใหญ่
ค่ะ
โชคโชน
โชคโชนค่ะกลับมาบ้าน
<laughs> ถือว่าโชคโชนเรื่องกินนี่ไม่ต้องห่วงกินมาโชคโชนแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เคยกินขนมไข่ที่อร่อยแบบนี้มาก่อน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จ๊ะเป็นคนพูดเองนะผมแค่มาพูดตามหลังเฉยๆใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าผมผมผมพูดตามหลังที่แบบจ๊ะพูดจ๊ะก็กินไปตอนตอนที่ผมทำเนาะหม้อแรกที่ผมทำจ๊ะก็ชิมกินไปแล้วก็พูดไป <laughs> ไม่เหมือนใครจริงนะครับอ่า
ค่ะ
confirm นะ confirm แล้วก็ จ้านี่ดูมาเยอะมาก คือไม่ธรรมดานะเนี่ยอายุห้าสิบสามนะท่านผู้ชมอายุห้าสิบสาม ขายของมาเยอะแล้วก็เปิดร้านขายของชำอ่าไก่ย่อการค้า
ค่ะ
อ่าแล้ว
ในหมู่บ้าน
แล้วก็มีเพจมี TikTok ด้วยนะขายของทางเพจด้วยธรรมดาที่ไหนแล้วอายุเท่านี้แล้วขนาดนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เออ สุดยอดมากๆเลยนะครับผมแบบว่าเชี่ยวชาญโชคโชน
ค้าขาย
ค้าขายค้าขายนะครับผม อ่าก็เลยแบบว่า บอกทุกคนได้เลยว่ามั่นใจได้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเรียนทำขนมไข่นะคุณเลือกปอแก้วขนมไข่คุณอันนี้จะจะจะอย่าจิ้มแรงนะมันทะลุมันจะไม่สวยเห็นไหม
อ๋อจ้ะจ้ะ
ต้องจิ้มขอบขอบ อย่างนี้เดี๋ยวผมผมแนะนำให้อย่างนี้ครับเวลาเราจิ้มปุ๊บเนี่ย
อ่า
วางแนวนอนขอบขอบอย่างนี้นะครับผมใช่ ถ้าเกิดว่าเราเจอ ถ้าเกิดว่าเราเห็น ผู้เรียนเนี่ยทำทำแล้วแบบว่ามันมีปัญหาเราก็แก้ไขหน้างานเลยนะครับจิ้มขอบขอบอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ยิ้มเบา
ใช่จิ้มขอบขอบอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราจิ้มตรงกลางเนี่ย มันจะทำให้ท่านถ้ายิ่งมีไส้ข้างในนะครับมันจะแบบว่า
ๆทะลัก
ทะลักออกมาเลย นะครับ
ค่ะ
ปลอดภัยหรือยังยังไม่ปลอดภัยให้
ค่ะ
โอเคนะครับ ก็ทุกท่านที่ยังไม่มั่นใจนะครับที่กำลังจะตัดสินใจเรียนอยู่ก็บอกได้เลยนะครับว่า ปอแก้วขนมไข่เนี่ยเป็นขนมไข่ที่ ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับ
ค่ะ
ความเด็ดของเราอยู่ที่แป้ง ครับความเด็ดของเราอยู่ที่แป้งนะครับ แป้งตามท้องตลาดเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ขนมนุ่มได้แบบนี้นะครับพูดถึงขนมไข่นะไม่ได้พูดถึงขนมอย่างอื่น
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีที่อยู่จังหวัดภูเก็ตด้วยนะภูเก็ตไหมภูเก็ตจะไม่มาสงขลา
ครับ
ที่คุยกันอยู่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ อ่า
พัทลุง
พัทลุง
พัทลุงนะคะอำเภออำเภออะไรนะคะ
พัทลุงนะครับใช่ใช่พัทลุง
อำเภอปากพยูนค่ะ
อำเภอปากพยูนครับใช่
อำเภอปากพยูนนะคะพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับกทมนะคะ
ใช่ ใช่เพราะว่าลูกชายมีคิวแสดงละครนะครับถ่ายทำออกกองก็เลยต้องรีบ <laughs> ต้องรีบกลับคือ
นึก เอาไส้ไหน
อ่ะ เอาอะไรก็ได้ครับเอาอ่าลูกเกดก็ได้ครับลูกเกดได้คือคืออยากจะบอกว่าอันนี้พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้พูดถึง
ลูกเกดกันนะคะ
ความแตกต่างนะครับระหว่างขนมไข่ทั่วไปกับขนมไข่ของปอแก้วขนมไข่นะครับตัวของเรามีความแตกต่างความแตกต่างของเรานี่บอกเลยว่าอยู่ที่แป้งล้วนๆนะครับผม
ค่ะแป้ง
คือ กะได้สัมผัสแล้วเพราะก็เปิดร้านขายของอย่างนี้หมดเลย
อืมขายของชำ
<laughs> มากระลงมากระลีนอะไรมีของทำมีหมดเลยนะครับมายองลงมายองนี้มีหมดเลยก็คือ
อืม
อ่าแป้งเปิ้งอะไรกะก็รู้ยี่ห้อเนาะใช่ไหมครับอ่าใช
ค่ะมีหลายยี่ห้อหลายรุ่น่
แต่ว่าอยากจะบอกว่าแป้งของเราเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนแป้งตามท้องตลาดทั่วไปมันหาซื้อไม่ได้นะครับมันต้องซื้อจากปอแก้วขนมไข่เท่านั้นนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยนะครับมีการนำเข้ามาด้วยนะครับผมมันก็เลยมีความเด็ดอยู่ที่นี่ นะครับผมมีความเด็ดอยู่ที่เนื้อแป้งนั่นเองนะครับผมมันก็เลยทำให้ขนมของเราแตกต่างจากที่อื่นถ้าอยากได้ความแตกต่าง ความนุ่มอร่อยเชิญที่นี่เลยนะครับผมการันตีเลยนะครับผมเพราะว่าจากทุกท่านที่เรียนมาเนี่ย confirm ทุกท่านเลยที่ได้กินนะ
ค่ะ
<laughs> เราจะไม่ confirm จากคนที่ไม่ได้กินอย่างการได้กินแล้วนะครับอ่าได้กินแล้วแล้วผมไม่ได้บังคับพูดด้วยนะครับพูดเอง
ค่ะ <laughs> พูดเองค่ะ
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่สั่งเตาเพิ่มนะคะ
สั่งเตาเพิ่มเออนี่นี่ให้ดูให้ดูให้ดู
นี่
ให้ดูให้ดูผ่านทางผ่านทางนี้เนี่ยอันนี้เตาไฟฟ้าวันนี้เราสอนเตาไฟฟ้านะท่านผู้ชมไม่พอ
ค่ะ
ไม่พอนะนี่
ค่ะ
กล้าเขาสั่งกล้าเขาเอาเตาเพิ่มนะครับเป็นเตาแก๊สนะครับเป็นเตาแก๊ส
ตัวสุดท้ายของล็อตนี้นะคะ
เตาแก๊สนะครับนี่เห็นไหมเตาแก๊สเรานี่สุดยอดมากสวยมาก หาซื้อไม่ได้ในประเทศไทยนอกจากที่ปอแก้วขนมไข่เท่านั้นเตาแบบนี้จะเปิดให้ดู สวยสวยงามสวยงามเตาสวยงามปันนี่บางมีลูกค้าบางคนนะซื้อเตาไปไม่กล้าใช้เอาไปตั้งโชว์ประดับบ้าน เนี่ยสวยเห็นไหมครับสวยงามมากดูแม่พุงแม่พิมพ์นะครับสวยเลยเห็นไหม โอ้สุดยอดมากนะครับ ขัดหน้าเรียมเนียนเรียบให้อย่างดีใครอยากได้ต้อง pre-order เท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้สแตนเลสขึ้นอาจารย์ก็เลยรับ pre-order นะครับผม
ตัวนี้ตัวสุดท้ายของล็อกนี้แล้วก็มีจองมัดจำมาสองตัวนะคะ
ใช่ มีจองใช่ใช่มีจองครับอืมใครอยากได้ก็จองใครอยากได้จองมาจำมาก่อน
จองมาได้เลย
เพราะมันพีพีเราทำ pre-order แล้วครับตอนนี้นะเออ
วันนี้อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่สั่งเตาเพิ่มนะคะ
อ่ามายืนตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยได้เห็นแบบว่าแสงจากหลอดไฟตรงนั้นมานะครับผมก็
อ่า โอเค
อ่าขอขยับเข้ามาใกล้นิดหน่อยได้ไหมจะได้ยินเสียงไหมเพราะว่าจะโปรโมทคอร์สวันที่เก้านะครับ คือคือทางเพจปอแก้วขนมไข่นะครับอ่าประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ได้ฟังกันนะครับคนที่ติดตามอยู่นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
มีสอบถามมาเยอะมากเลยนะคะคอร์สวันที่เก้า
ใช่มีสอบถามมาเยอะมากนะครับก็คือ อ่าวันที่เก้านี้นะครับเราจะไลฟ์สดนะครับช่วงประมาณสองทุ่มนะครับผมแล้วก็จะไลฟ์สดก็คือเปิดคอร์สใหม่ เปิดคอร์สขนมใหม่นะครับแล้วก็เปิดคอร์สเรียนใหม่นะครับเป็นเปิดมาเปิดจะเปิดสองคอร์สด้วยกันนะครับคอร์สที่หนึ่งก็คือคอร์สคาสเทลล่านะครับผมขนมคาสเทลล่านะครับพารวยจากเงินล้านนะครับผมขนมคาสเทลล่าก็จะเป็นเตาขนาดใหญ่อบครั้งนึงได้เกือบห้าสิบหลุมนะครับผมเป็นขนมไข่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่ขนมไข่บ้านเรานะเป็นคนละตัวต้องต้องต้องบอกก่อนนะครับเป็นคนละอย่างนะครับคนละเนื้อสัมผัสนะครับผมอันนั้นเป็นคาสเทลล่านะครับอ่าใครอยากรู้จากคาสเทลล่าก็ไป search ดูได้ใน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  YouTube มีมีครับใน
YouTube นะคะ
YouTube มีซึ่ง ยังไม่มีใครสอนยังไม่มีใครทำมีผมขนมไข่เจ้าแรกปอแก้วขนมไข่นะครับที่เปิดสอนคาสเทลล่าเป็นเจ้าแรกเลยนะครับผมก็ยังไงเราเราเราจะเปิด คอร์สวันที่เก้าอย่างเป็นทางการนะครับว่ามีคอร์สยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรให้บ้างในคอร์สนั้นนะครับผมแล้วก็ อีกคอร์สหนึ่งนะครับเป็นคอร์สที่ ซึ่งเป็นคอร์สที่น่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นคอร์สที่ดีมากๆหนึ่งคอร์สนะครับซึ่งคอร์สนี้นะครับ เหมาะสำหรับ คนที่มีขนมอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นบางคนมีขนมเบื้องขนม เปียกปูนหรือขนม ทองม้วนสดหรือขนมอะไรก็แล้วแต่
หรือไก่ทอดหรือ product อะไรก็ได้
จะเป็นไก่ทอดหรือ product อะไรแต่อะไรก็แล้วแต่หรือว่าใครเปิดร้านขายอะไรอยู่ก็แล้วแต่จะเป็นร้านซ่อมรองเท้าก็ได้หรือจะเป็นร้านอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณมีหน้าร้านหรือว่าคุณขายของอยู่แล้วเอาง่ายๆคุณมีขายคุณขายของอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับคือเราจะเปิดคอร์สสอนก็คือ ปั้นแม่ค้าให้เป็นครูสู่เงินล้าน นะครับปั้นแม่ค้าให้เป็นครูสู่เงินล้านนะครับคอร์สนี้การันตีจากเพจปอแก้วขนมไข่ที่เราสอนอยู่นะครับถึงคือเราสอนมาเป็นสิบปีเราปั้นเพจมาเป็นสิบปีเรามีช่องทางในการสร้างนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงินยิงโฆษณาเราใช้ออร์แกนิกล้วนๆนะครับผมก็คือเราจะเอาเทคนิคแล้วก็ความรู้ของเราทั้งหมดสิบปีเนี่ยนะครับมาถ่ายทอดในคอร์สนี้นะครับผมทำให้คนที่อยากจะมีคอร์สสอนเป็นของตัวเองก็คือผมจะสอนให้คุณเป็นครูอ่ะ <laughs> สอนให้คุณเป็นครูเพื่อให้คุณนี่ไปสอนคนอื่นต่ออะไรเงี้ยนะครับผมเป็นเหมือนเราอะไรเงี้ยนะครับผมผมก็จะมีคอร์สนั้นปั้นแม่ค้าให้เป็นครูสู่เงินล้าน
ไม่หวงเลยนะคะ
ไม่หวงเลยไม่กักเลยนะครับคือเรา
บอกทุกเม็ดนะคะ
มี ในคอร์สนั้นจะมีแปด part ด้วยกันมีแปดมี มีแปดฟังก์ชันนะครับผมมีแปด หัวข้อที่เราจะต้องสอนนะครับผมมีแปดหัวข้อที่เราสอนนะครับมาได้นะนะที่มือ แต่ละหัวข้อเด็ดมากนะครับผมหัวข้อแรกก็คือห้าช่องทางสร้างเงินล้านนะครับผมคือช่องทางที่จะโปรโมทคอร์สของคุณนะครับเราจะบอกห้าช่องทางแบบอย่างไม่กักเลยนะครับ พร้อมแบบว่า เรียนง่ายเข้าใจง่ายนะครับเป็นเป็นเป็นมีมีคอร์สแบบ private ด้วยนะครับถ้าสมมติว่าใครไม่ถนัดออนไลน์มา coaching ส่วนตัวกับทางเพจปอแก้วได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบว่า อยากอยากเรียนแบบออนไลน์ก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้นะครับผมสามารถเรียนออนไลน์ได้นะครับผมก็
วันที่เก้าติดตามกันเลยเนาะ
วันที่เก้ารอติดตามกันนะครับผมใครที่อยากจะแบบว่า
สองทุ่มนะคะ
มีธุรกิจหรือว่าใครอยากขยายธุรกิจของตัวเองให้เติบโตขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผมการันตีนะครับไม่เชื่อไปดู ลูกศิษย์ปอแก้วขนมไข่ได้นะครับไปเลื่อนดูลูกศิษย์ได้เลยว่าเรามีลูกศิษย์เยอะมาก เราทำยังไงเราถึงได้ลูกศิษย์ สามพัน คนมากกว่า สามพัน คนเนี่ยเราจะเผยเคล็ดลับให้ฟังนะครับน่าสนใจไหมจ๊ะ
อย่างน่าสนใจจ้ะ
คือมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับผมเรามีเทคนิคเยอะแยะมากมายนะครับที่จะบอกเป็นออร์แกนิกนะเวลาทำนะครับผมก็รอติดตามกันวันที่เก้านะครับผมแต่ว่าตอนนี้ ฝากด้วยนะครับที่อำเภอปากพยูนนะครับร้านกะเยาะ
ไก่เยาะ
ไก่
พาณิชย์นะ
ไก่ทอด
เอ่อเอ่อไก่ยกการค้าจ้ะบางยกการค้า
อ่า กะเยาะการค้านะครับไม่มีพาณิชย์
ขายนี่กัน
กะเยาะการค้านะครับผมฝากด้วยนะครับผมขายทั้งวันเลย
ค่ะขายทั้งวันเลย
ขายทั้งวันเลยขายเยาะขายของชำนะครับผมของชำก็ร้านใหญ่เลยนะครับขายทุกอย่างแล้วก็มีขนมไข่มาขายเสริมเนี่ยอยู่เฉยๆไม่เป็นนะคนมันคนจะรวยอ่ะคนรวย
จริง โอเค คุณเจเจ
<laughs> อยู่เฉยไม่เป็นนะครับว่างปุ๊บไม่ได้ต้องต้องต้องหาเงิน
หาเงิน
หาเงินนะครับสุดยอดมากแล้วก็ประสบการณ์ขนาดนี้นะครับ กะยอดประสบการณ์ไม่ธรรมดานะครับเปิดร้านขาย อยู่ที่ภูเก็ตขายเลยนะครับ
ไก่ข้าวมันข้าวหมกไก่ทอด
ขายข้าวมันข้าวหมกนะครับผมไก่ทอดตอนนี้ยกมรดกให้ลูกไปแล้ว
ไก่ทอด ค่ะ
นะครับผมลูกก็เติบโตต่อนะครับแล้วก็ขายที่หาดใหญ่ขายที่กรุงเทพก็คือประสบการณ์เยอะ
ค่ะ เยอะมาก
แล้วก็เลือกเก่งนะครับฉันต้องเรียนกับปอแก้วเท่านั้น พูดเองนะ
พูดเอง
บอกว่าไงนะจะจะบอกว่าไงนะบอกลูกหรือบอกหลานนะ
บอกว่า
นะ
บอกลูก
บอกลูกใช่ไหมคำคำนี้บอกลูกใช่ไหมบอกบอกลูกว่าไงครับวันที่บอก
ค่ะ อ๋อบอกว่าเออฉันต้องเรียนกับปอปอแก้วเลยค่ะ
เออไม่เรียนที่อื่น
ไม่เรียนค่ะไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจนะครับมั่นใจที่นี่มากๆนะผมก็ยังไงฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับฝากที่นี่ด้วยนะครับยังไงก็ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับจะให้การนี้ได้ทำขนมให้มันเสร็จนะครับผมยังไงวันที่เก้าเราเจอกันนะครับผมฝากจ้าด้วยนะครับผมก็ยังไงขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะกันนะ
ค่ะ
รวยๆเฮงๆตลอดไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นตลอดไป
ค่ะ
ไม่มีตกนะ <laughs> นะครับผมไว้ขึ้นขึ้นตลอดไปนะครับผมก็ยังไงขอให้ทุกท่านที่ชมอยู่นะครับก็รวยๆเฮงๆเช่นกันนะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หยอดเลยค่ะกะ